ตอนเด็กๆเนี่ย ก็คิดอยู่นะคะว่าอยากจะเป็นนางงามอยากมีมงกุฎเหมือนกันแต่ด้วยความที่ว่าเราเนี่ยเป็นเด็กบ้านนอกด้วยแล้วก็เป็นคนธรรมดามากคือตระกูลของเราไม่ได้ใหญ่โตอะไรก็เป็นคนตัวดำตัวสูงๆผมสั้นๆดูแล้วแบบตลกอยู่นะคะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คิดเลยค่ะว่าตัวเองเนี่ยจะได้มาสวมมงกุฎแบบนี้ ขึ้นชื่อว่าได้มงกุฎแล้วก็ต้องเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็รู้สึกว่าทำไมเราจะเป็นแบบนั้นได้เราก็เลยพยายามนะคะก็อันดับแรกคือดูแลตัวเองก่อนพักผ่อนให้เพียงพอหรือขัดผิวบ้างแล้วก็ดูแลบำรุงหน้าต่างๆนะสมัยนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าทำให้เราอะไรที่ทำให้เรามั่นใจแล้วก็เสริมความสวยได้ง่ายที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดทำศัลยกรรมแล้วต้องบอกเลยว่าสมัยนี้เนี่ยไม่ได้น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็แต่ต้องหาผู้เชี่ยวชาญที่มีคุณภาพแล้วก็สถาบันที่มีคุณภาพมากๆเลยเราถึงจะตัดสินใจทำนะคะและต้องบอกว่าการทำศัลยกรรมหรือการเสริมความงามต่างๆเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นกล้าที่จะทำสิ่งต่างๆได้เต็มร้อยในทำทำในสิ่งต่างๆในทุกๆวันได้ดีที่สุดด้วยเพราะฉะนั้นปาว่าถ้าเราเสียเงินตรงนี้ไปก็จะทำให้เรามีความมั่นใจแล้วก็คุ้มค่าก็โอเคค่ะ Crown Clinic นะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะคะอย่างแรกเลยมีผู้เชี่ยวชาญมาจากเกาหลีซึ่งถือว่าคุณภาพนี่ต้องดีมากแน่นอนค่ะแล้วก็มีเสริมความงามนะคะครบวงจรมากๆอยากให้ ทุกคนเนี่ยลองมาที่นี่ดูนะคะ Crown Clinic นะคะ Crown Clinic เทคนิคความสวยที่แพรวๆค่ะ